เดี๋ยวเรามาดูกรณีการขายสินทรัพย์ถาวรที่มีค่าเสื่อมราคาบ้างนะครับ เวลาขายออกไปแล้วจะมีความยุ่งยากกว่าสินทรัพย์ที่ไม่มีค่าเสื่อมราคานะครับ ผมจะ อธิบายจากโจทย์ตรงนี้นะครับ ตัวอย่างนะครับ บอกว่า 1 มกราคม ปี X1 ซื้อรถยนต์ ด้วยราคา 100,000 บาท อายุการใช้งาน 5 ปี พอมันเป็นสินทรัพย์ที่มีอายุการใช้งานจำกัดเนี่ยจะต้องระบุว่าอายุของมันเนี่ยกี่ปีนะครับสำหรับที่ดินเนี่ยเราจะไม่มีการเขียนว่าอายุการใช้งานเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นสินทรัพย์ที่มีอายุการใช้งานไม่จำกัดนะครับ แล้วก็ต่อท้ายไปว่า ขายออกไป ในวันที่ 1 มกราคมปี X2 นะครับ นี่คือโจทย์นะครับสำหรับสินทรัพย์ที่มีการคิดค่าเสื่อมราคา ผมก็จะ ยกตัวอย่างกรณีแรกก่อนก็คือ กรณีที่ 3 นะครับ จะสมมุติว่า พอถึงวันที่ 1 มกราคมปี X2 นั้น เขาขายได้เงิน 130,000 บาทนะครับ จะลงบันทึกบัญชีการขายอย่างไร ถ้าเคยมีรถยนต์อยู่เมื่อปีที่แล้วที่ซื้อมา แล้ววันนี้ขายได้เงิน 130,000 บาทนะครับ การลงบันทึกบัญชีก็คือ การที่เราจะต้องเดบิต ด้วยเงินสด ได้เงินมา 130,000 นะครับ แล้วก็จะต้องเครดิตรถยนต์ออกจากบัญชีนะครับ สินทรัพย์ลดลงอยู่เครดิตนะครับ ด้วยราคาทุนก็คือ 100,000 บาท สำหรับสินทรัพย์ที่เป็นรถยนต์นี้นะครับ มันจะต้องมีการคิดค่าเสื่อมราคา เพราะว่ามันมีอายุการใช้งานจำกัดอยู่ 5 ปี ดังนั้นเราต้องเข้าใจว่า ในปี X1 ที่ได้รถยนต์นั้นมาเนี่ย ก็คือเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมปี X1 จนมาถึง 31 ธันวาคมปี X1 นะครับ เราต้องเข้าใจว่าสินทรัพย์ที่ซื้อเข้ามานั้นก็จะมีการใช้งานและสินทรัพย์นั้นจะต้องเสื่อมสภาพลง นะครับณวันที่ 1 มกราคมปี X1 จนถึง 31 ธันวาคมปี X1 เนี่ย นักบัญชีเรียกการเสื่อมสภาพนี้เรียกว่า ค่าเสื่อมราคาครับ เขาเรียกว่าค่าเสื่อมราคา ซึ่งจะต้องมีการคิดค่าเสื่อมราคาตอนสิ้นปีนะครับของทุกๆปี ดังนั้นในปี X1 นั้นก็จะต้องมีการคิดค่าเสื่อมราคาตอนวันที่ 31 ธันวาคมของปี X1 เรามาดูกันนะครับว่าเขาคิดค่าเสื่อมราคาเท่าไหร่กันนะครับ ที่ใช้งานผ่านไปในปี X1 นะครับ ในการคิดค่าเสื่อมราคานั้นนะครับเราจะนำราคาทุนก็คือ 100,000 บาทนะครับที่ซื้อมา ข้อนี้ไม่มีราคาสร้างนะครับก็หารอายุการใช้งานได้เลยอายุการใช้งานก็คือ5ปี ตกค่าเสื่อมราคาปีละ 20,000 บาท ต่อปี เมื่อเราใช้งานผ่านมา1ปีดังนั้นค่าเสื่อมราคาก็จะต้องมีเกิดขึ้นเท่ากับ 20,000 บาท และนักบัญชีก็จะลงการบันทึกค่าเสื่อมราคาตอนสิ้นปี X1 โดยเดบิตด้วย ค่าเสื่อมราคา รถยนต์ 20,000 บาท และ เครดิตค่าเสื่อมราคา สะสม รถยนต์ 20,000 บาท เขาจะลงบัญชีแบบนี้นะครับตอนสิ้นปี ดังนั้นก็หมายความว่าเมื่อกิจการมีสินทรัพย์ถาวรเข้ามาใช้งานแล้วเนี่ยก็จะมีค่าเสื่อมราคาสะสมเนี่ยคู่กันกับสินทรัพย์ที่เราใช้งานเลยนะครับมันจะมาคู่กันนะครับ สรุปก็คือรถยนต์นั้นจะต้องมาพร้อมกับค่าเสื่อมราคาสะสมนะครับจะโชว์อยู่ในงบดุล ดังนั้นในวันที่เราขายเนี่ยณวันที่1มกราคมปี X2 เนี่ยนะครับ เมื่อผมบอกว่าค่าเสื่อมสะสมมันจะมาคู่กับรถยนต์ ดังนั้นเวลาเราขายรถยนต์ออกไปเนี่ยเราก็เครดิตรถยนต์ออกแล้ว ก็ต้องเอาค่าเสื่อมสะสมนั้นออกไปด้วย ค่าเสื่อมสะสมตอนที่เราบันทึกเนี่ยมันอยู่ทางด้านเครดิต ดังนั้นเมื่อเราขายรถยนต์ออกไปก็ต้องล้างมันออกไปด้วยนะครับ การล้างมันก็คือการนำรายการนี้นะครับเอาไปไว้ด้านตรงข้ามกับด้านที่มันมีอยู่ ดังนั้นมันอยู่เครดิตนะครับเมื่อต้องการล้างมันก็ต้องนำมันไปไว้ทางด้านเดบิตนะครับ ผมจึงเดบิตด้วย ค่า เสื่อม ราคา สะสม รถยนต์ ด้วยมูลค่า 20,000 บาท ก็จะเกิดผลต่างขึ้นนะครับ ด้านเดบิตมี 150,000 ด้านเครดิตมี 100,000 ผลต่างก็ต้องใส่ด้านเครดิต ด้วยยอด 50,000 และผลต่างนั้นเราเรียกว่า กำไร ขาดทุน จากการขาย กำไรขาดทุนจากการขายอยู่ทางด้านเครดิต เรารู้ว่ามันคือบัญชีรายได้หมวดที่4ครับ นอกจากนี้ผมอาจจะอธิบายเพิ่มเติมอย่างนี้นะครับว่า เหตุผลที่เราเนี่ยซื้อสินทรัพย์นั้นมาด้วยราคา100,000แล้วขายออกไปได้เงิน 130,000เนี่ยเกิดกำไร 50,000 นั้นมันมาอย่างไรนะครับผมจะอธิบายแบบนี้นะครับว่า เวลาเราคำนวณราคาตามบัญชีของสินทรัพย์นั้นนะครับเราจะนำราคาทุน ซึ่งรถยนต์นั้นซื้อมาด้วยราคา 100,000 บาท มาลบกับ ค่าเสื่อมราคา สะสม ข้อนี้ก็คือ 20,000 บาทนะครับ ผ่านมา 1 ปี ลบกันแล้ว ราคาตามบัญชีก็คือ 80,000 บาท ราคา ตามบัญชี ราคาตามบัญชีก็คือราคาที่เป็นปัจจุบันในสมุดบัญชี แต่ว่าขายได้เงิน 130,000 ของมีมูลค่า 80,000 แต่ขายได้เงิน 130,000 ผลต่างที่เกิดจากการที่เราขายได้แพงกว่า ราคาที่บันทึกเอาไว้ก็คือ 50,000 50,000 ก็คือกำไรนั่นเอง ของเรามี 80,000 เราขายได้ 130,000 ก็เลยมีกำไร 50,000 บาท 50,000 บาท ถ้าลงบันทึกบัญชีก็จะกลายเป็น 50,000 ทางด้านเครดิต ชื่อว่ากำไรขาดทุนจากการขายนะครับ นี่คือที่มา ดังนั้นเวลาเราขายสินทรัพย์ถาวรออกไปเนี่ย เราจำเป็นต้องเอาค่าเสื่อมสะสมที่มันมาคู่กันกับสินทรัพย์ถาวรนั้นออกไปด้วยเสมอนะครับ